ไปเบิ่งดูหะ
แม่นนะ
เบิ่งไปช่องเบิ่งดูเบิ่งเบิ่ง เราว่ารถ บ่ต้องนับ <laughs> ไอ้กายไปแล้วเราค่อยเดียวแล้วแม่น
หาเบิ่งเสื้อไว้
บ่แสนข่อยกายเราคนเดียวเห็นไหมคือรถบ่แสนเดียวเห็นเจ้ายืนเอ้าข่อยกายข่อยว่า เอามาเบิดแล้วบ่
พอแล้วพอแล้ว
โอ้
ตั้งแต่เด้อว่าสิงเด้อ
<laughs>
ไว้ตรงนี้เด้อไว้ตรงนี้
เอา
ตัวนี้โอ้มือบ่ตาย
เอาตัวได้ลงสามอันนี่
เอา
เอาเบิ่งให้เราเลือกเบิ่งเอา
กันได้เนาะเอาเลือกเบิ่งเอา
เอาตัวได้ลง เอ้ยอย่าปัก อย่าปัก
เนาะตามกันเบิดก่อน
ปักให้เราเลือกนะ
ลั่นอยู่เนาะ
เราจะเอาตัวได้ลงนะ โอ้ กับสบายดีสบายดีพี่น้อง FC เบิดสู่ขุสู่คนว่าฟังลาวฟังไทยและต่างประเทศน้ำเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่อง สาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับซ่องสาวบุญเนาะมาพ้อกันวันนี้ก็ แวะมาหาทางบ่าวสิงอีกก่อน มื้อนี้ก็แวะมาหา มาสวยนี่ ลงไปเซ็งเอาใบขับขี่พี่น้องเลยหรือว่าสอบเอาใบขับขี่แหละ สบุญกะดีใจพี่น้องเอ้ยสบุญกะสอบผ่านเป็นที่เรียบร้อย ไปสอบเอาใบขับขี่หรือว่าเซ็งเอาใบขับขี่เนาะภาษาลาวเฮาถือว่าผ่านเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องลงไปตั้งแต่ ไปฮอดพุ่นนั้น7:30เริ่มเซ็งกับ8 โมงเนาะถือว่าผ่านไปด้วยดี มีแต่รอใบขับขี่ออกมาบัดนี้สบุญก็ได้ ไปใส่กับใครแน่เนาะเฮ็ดใบขับขี่แล้ว แต่ก่อนเฮ็ดให้แต่ลูกชาย บัดนี้เฮ็ดให้ตัวเองบัดนี้ถือว่าสำเร็จใบขับขี่ เกือบบ่ผ่านพี่น้องไอ้เช้านี่โอ้ถอยหน้าถอยหลังอึกกระทึกเช้านี่อะ ความพยายามเฮาอยู่ใส่กะความสำเร็จอยู่หั่นเนาะถือว่าพยายามเต็มที่มื้อเช้านี่ ลงไปฮอด7 โมงเช้า หลังจากนั้นกะสบุญก็ลง ไปอัน เริ่มไปตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละสบุญไปนะ มานี่ก็ถือสำเร็จ เพิ่นน่ะมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นก็แม่นออกมาว่าซั่น มานี่ก็แวะมาหาทางบ่อสิงก่อนขึ้นมาแต่พุ่นแหละ ขึ้นมาแต่เซ็งเอาใบขับขี่ก็สวยแหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ ເວລາກໍເກືອບທ່ຽງແລ້ວເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນ FC ທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ ແລ້ວກໍເບິ່ງຄລິບໃຫ້ບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາ ຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີເນາະ ບໍ່ວ່າ FC ເກົ່າ FC ໃໝ່ ທີ່ເຂົ້າມາໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວບຸນໂດຍຕະຫຼອດເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຄຶ້ມຟ້າຄຶ້ມຝົນຄືເກົ່າ ມື້ວານນີ້ກໍຕົກ ມື້ນີ້ກໍຊິຕົກອີກຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້ເນາະ. ໄປ ດຽວເຂົ້າຫາທາງບ່າວສິງລາວກ່ອນ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ມາຮອດມາເຖິງແລ້ວ. ເຂົ້າໄປກ່ອນ. ໂອ້ໂຕ ມາມື້ນີ້ມາຝັງທາງນີ້ຮຽບຮ້ອຍເດ້ອັນນີ້. ໂອ້ໂຕ ມາວານນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ຝັງທາງນີ້. ໂອ້ ຄັກໆໆໆ ບາດນີ້ມີຮົ້ວມີແຄ ຄັກປານຫຍັງ. ວ້າ ເຈົ້າ ມືດຝົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມືດຝົນ ມືດຝົນ ອັນນີ້ ເຫຼືອແຕ່ທາງຫຼັງບາດນີ້ເນາະ. ໂອ້ ປາໂທ້ ຝັງແລ້ວເບິດແລ້ວທາງນີ້ກໍໄດ້. ໂອ້ ຄັກອີ່ຫຼີອັນນີ້. ນີ້ ໂອ້ ຄັກໆໆ ຝັງຮຽບຮ້ອຍ. ໂອ້ ມື້ນີ້ບ່າວແສນທັນໄດ້ມາ.
ຍັງ.
ໄກ່ລາວຍັງບໍ່ປ່ອຍ ບໍ່ກ້າປ່ອຍບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ບໍ່ກ້າປ່ອຍ ຍັງ
ຢ່າມັນໄປອີກ.
ແມ່ນ.
ຄືວ່າຊ່ວງນັ້ນຄືວ່າຢູ່ບ່ອນເກົ່າຕະຫຼອດເນາະ ບ່າວສິງເນາະ. ອັນນີ້ຄືກັນເດ້ ເປັນສຽມເປັນຊວນນີ້ ເບິ່ງເດີ ຂ້ອຍໜີບໄມ້ໃສ່ແດ່ຈັກໜ່ອຍ ຢ່າມັນຫຼຸດເດີ. ໄວ້ດີໆເດ້ ຢ່າມັນ ເປັນໄດ້ຄືຕຸ້ມຜ້າ.
ໂອ້ ເສື້ອເອົາໄປແຊ່ເບິດລະ.
ໂອ້ ເສື້ອໄປແຊ່ເບິດແລ້ວ.
ແຊ່ໄວ້ຢູ່ໜອງ.
ແຊ່ໄວ້ຢູ່ໜອງ.
ແມ່ນ.
ເອົາ ຄືບໍ່ຊັກຢູ່ນີ້?
ບໍ່ ມັນແຊ່ໄວ້ຢູ່ພຸ້ນເດ້.
ແຊ່ລົງໜອງເລີຍ ແຊ່ໃສ່ຖັງນີ້.
ແຊ່ຖັງ.
ຄືແຊ່ໄວ້ ແຊ່ໄວ້ແຕ່ຄືນນີ້ບໍ່?
ເອົາໄປແຊ່ວັນເສົານີ້ນະ.
ໂອ້ ຄືບໍ່ຊັກໂລດ ແຊ່ເຮັດຫຍັງ ຊິມີນຸ່ງບໍ່?
ມື້ແລງພຸ້ນລະ.
ມີເສື້ອຈັກໂຕນະ ຈັ່ງວ່າແຊ່ແລ້ວບໍ່ໄດ້ນຸ່ງ?
ໂອ້ ດຳໂຕສອງໂຕ.
ໂອ້ ເຈົ້າເສື້ອເຈົ້າບໍ່ຫຼາຍບໍ່?
ແມ່ນ.
ເສື້ອລາວບໍ່ຄ່ອຍມີ ມີແຕ່ວ່າອັນເຫັນເຈົ້ານຸ່ງນັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ເສື້ອບໍ່ຫຼາຍກໍຊັກ ນຸ່ງແລ້ວກໍຊັກໂລດແລ້ວ ແຕ່ລະມື້ ມື້ນີ້ນຸ່ງໂຕນີ້ກໍຊັກໂຕນີ້ໂລດແຫຼະ. ເສື້ອເຮົາບໍ່ຫຼາຍເດ້. ຂ້ອຍດຽວເຫັນແມດໆ ບ່າວແສນລາວເອົາຫຼັກຮົ້ວ ຂ້ອຍກາຍ ເອົ້າ ຄືລົດບ່າວແສນແທ້ວ່າ ຫ້ວຍເບິ່ງລົດ ລາວຈອດເອົາຫຼັກຮົ້ວອີກມື້ນີ້ ມັນບໍ່ພໍທາງຫຼັງອະເນາະ.
ແມ່ນ.
ວານນີ້ເພິ່ນເອົາມາຈັກຫຼັກອະ?
ວານນີ້ บ่ได้พากันนับนะ
บ่ได้นับเลยฝังนำกันบ่วานนี่กะ
บ่พา แม่น
เสียงไก่เรามัน โอ้สร้างเป็นเนาะปล่อยแล้วไปโลด ฝนสิตกอีกอยู่บ่มื้อนี้ อุ่นก็เย็นมื้อนี้ก็ได้ ที่คักอะดิเพิ่นเกียนออกบ่สดมันนี่
เกียนออกเลย
โอ้จังพอหั้นเนี่ย คักปานหยังบาดเนาะบ่สิง นอนก็บ่ได้หัวบ่ได้หยังสำบายบัดนี้ทางนี้ก็บ่ได้หัวบ่
ก็บ่ได้หัว
เออ ทางนี้ก็บ่ได้หัวแล้ว โอ้ บัดกลางคืนน่ะอารมณ์ค้างที่กลางเว้นจะกู้คืนเนาะ
แม่น
มันจังเย็น เวลาฝนตกมันบ่ได้สาดเขาที่ทางในบ่
ก็บ่ได้สาดอะ
เออ บ่ได้สาดแล้ว เมื่อวานนี้บ่แซนนะมาก็ไปวานนี่
เอาสาลี
มากับบ่าวสาลี
แม่น
สองคนเนาะ
แม่น
สร้างเพิ่นก็บ่ได้มาเอาลงเลยโทรเมื่อวานนี่เนาะ ฝนตกเนาะเอาลงบ่ได้
ว่ามันแดดๆพู้นแหล้ว
เพิ่นเว้าบ่
แม่น
เพิ่นเว้ามันแดดพู้นแหล้วเรา สร้างเราก็ดำนาเรา โอ้ สิบ่ขาดบ่บ่ซิง โอ้ ทางพุ่นก็ขังเฮ็ดหยังทางหน้าย่านพระใส่ไก่บ่
ยันมันพระใกล้ๆเลย
เอ้ยย่านมันพระใส่ไก่นะ <laughs> กลางคืนนั่นแหละขังเอ้ยโอ้โห เปิดก็รถไปยังอันนี้ หมอลำเรา กลางคืนก็ฟังอ้อยอ้อยคักปานหยังแหล้วพี่เสาอากาศเพิ่นก็ได้มันหักบ่นะ
มันหักเลย
เออ มันหักแล้วล่ะบ่ เสาอากาศเรา ยังห้องน้ำบ่ทันแล้วบัดนี้ โอ้โห ฮะ คักแท้อันนี้ ลมเย็นช่วยๆเอามื้อนี้ใครเนี่ยบ่มีมดลายมื้อนี้เนาะวานนี่ว่าเตอ มื้อนี้มีอยู่หั้งบ่หลาย หมดอหลีเด้อเมื่อวานนี่ บ่แอนก็บ่ได้มาบ่
มาคราวเดียวออกเมืองยา
กินนี่
แม่น
โอ้มาแล้วเช้านี่
แม่น
โอ้ โอ้ ລາວມາແລ້ວ บ่แอนออกเมือหว่างหนึ่งนี้
แม่น
ວານນີ້ລາວບໍ່ໄດ້ມາເດ້ ວານນີ້ບໍ່
มาก็ช่วง พุดผักละหัวแล้วพอดี
ช่วงแลง
แม่น
มาช่วงแลงแล้วบัดนี้มาช่วงเช้า ລາວກໍດຳນາ ລາວບໍ່ຈັກວ່າຊິງ ບ່າວແອນເນາະ.
แม่น
ຫຳບໍ່ໄດ້ປຽກບໍ່ຫຳ?
ก็บ่ได้เปียกเลย
ຢ້ານວ່າຝົນພະຝົນຫຍັງໃສ່. ໂອ້ ໄກ່ລາວ ມັນເສຍກາງຄືນບໍ່ ບໍ່ສິງ?
กลางเว้นเลย
ກາງເວັນ ເອົາເລີຍ ກາງເວັນນີ້ຄືວ່າມີຄົນມາທຸກມື້.
ช่วง 2 โมง 3 โมงนี่นะ
2-3 ໂມງກາງເວັນນີ້
แม่น
ຄືວ່າພາກັນຢູ່ນີ້ແຊວໆຢູ່ ຖ່າຍຄລິບຖ່າຍຫຍັງຢູ່ນີ້.
ช่วงคนบ่อยู่นะ
ແມ່ນຫຍັງເນາະ ບໍ່ຮູ້ສາເຫດວ່າແມ່ນຫຍັງ. ມັນຄົນລັກນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນນະ ຄົນລັກນີ້ ໝາຈອກຄືອັນຊ່າງລາວວ່າບໍ່? ເຈົ້າເຄີຍເຫັນຢູ່ບໍ່ໝາຈອກ?
ก็บ่ได้ค่อยเห็นเลย
ເຈົ້າເຄີຍເຫັນຢູ່ບໍ່ແລະ ຂ້າເກີດມານີ້?
ก็บ่ได้ค่อยเห็นเลย
ບໍ່ເຄີຍເຫັນເນາະ.
แม่น
ລາວວ່າລາວເຄີຍເຫັນອັນຊ່າງ ແລ້ວລາວເຄີຍເຫັນຢູ່ໝາຈອກ ລາວວ່າມັນເຄີຍມານີ້ ໝາລາວຫຸ້ມໃສ່ ລາວວ່າ. ແຕ່ເສຍດາຍເນາະ ໄກ່ງາມຊ້ຳ. ບໍ່ມ່ວນເດ້ ບໍ່ ຄົນມາບໍ່ຫຼາຍນີ້ ບໍ່ຄຶກບໍ່ຄື້ນເດ້ ເຮືອນແລ້ວແຫຼະເນາະ ບໍ່ຊິງ.
แม่นนะ
ຄັນເຮັດຫ້ອງນ້ຳກໍຊິມີຄົນມາອີກຢູ່ດອກ. ນີ້ຈັກມື້ໃດເພິ່ນຊິໄດ້ມາເຮັດ ເພິ່ນດຳນາແລ້ວພຸ້ນບໍ່?
นั่นดำนาแล้วบ่จัก
ດຳນາແລ້ວພຸ້ນບໍ່ຈັກລາວວ່າ. ໄດ້ຍິນລາວເວົ້າວານນີ້ ລາວວ່າຊິເອົາທໍ່ລົງ ລາວວ່າ ແຕ່ຝົນຕົກເລີຍ ຢ້ານມັນມື່ນ ລາວວ່າ.
แม่นนะ
ກໍເລີຍເອົາລົງບໍ່ໄດ້. ຝັງຫຼັກຮົ້ວແລ້ວກໍແມ່ນເນັ່ງຕາໜ່າງແຫຼະເນາະ.
แม่น
ຈັກກໍຕາໜ່າງນະ?
ตาหน่างสี่ก็
ອັນນີ້ກໍ ໂຕນີ້ເພິ່ນເອົາໄວ້ແອ້ມອັນນີ້ ໂຕນີ້ເນາະ.
แม่น
ໄວ້ແອ້ມເຮືອນຄົວລາວໂຕນີ້ ໂຕວ່າແສນຊື້ມາກ່ອນນີ້. ໃສ່ກະເຈໄດ້ເດ້ບັດນີ້ ຄັກປານຫຍັງບໍ່? ເວລາໄປໃສ່ກະເຈ ເຫັນວ່າໄດ້ໃສ່ແຕ່ກະເຈໂຕນີ້ ບັດປ່ອງອ້ຽມບໍ່ໃສ່ນະ.
ใส่เบิดหั้นนะ
<laughs> ບັດປ່ອງອ້ຽມມັນລືມໃສ່ ບັດສານໄລ່ບໍ່ອັດກົ້ນ ຄືເພິ່ນເວົ້າແຫຼະ ສານໄຊບໍ່ອັດກົ້ນ.
รถไฟนะ
โอ้หลุดบ่แสน
แม่นบ่
แม่น
แม่นบ
แต่
สิง่
เสาละพัวมา
เอ้าของไผเสียคันน่ะ ของไผคันน่ะ
นั่นวาต้า
แม่นบ่
แม่น
ฮะ
แก่เสาละพัวคือกัน
โอ้โต
เด้
แม่นบ่ลุกไปเบิ่งดูหะ
แม่นนะ
เบิ่งไปช่องเบิ่งดูเบิ่งเบิ่ง เราว่ารถบ่เชนรถบ่ตาล่ะ
แม่น
ข่อยคือบ่เจอบ่สิง โอ้ แม่นบ่
แม่นแล้ว
โอ้เช็ดเช็ดเช็ดบัดนี้ไปแม่ไปยืนโบกรถให้เราน่ะ เช็ดบัดนี้ไปแม่ไปโบกน่ะเคยอยู่บ่โบกรถ ฮะ
บ่เคยเลย
บ่เคย อ๋อ เช็ดบัดนี้ ห่านข่อยบอกให้ไปโบกหาแล้วถอยอีกแหละ จักลักนับดูนับเลย
โอ้บ่ต้องนับเลย
ฮะ บ่ต้องนับ <laughs> โอ้มาแล้วมาอีกแล้วเช็ดโบกมือถอยถอย รถบ่แสนแล้วว่ะ คันนั้นรถบ่ตาแล้วว่ะ ข่อยกายแล้วข่อยจังเห็นรถเพิ่นแวบเอ้าอยู่นำเวนข่อยคือรถบ่แสนแท้ข่อยว่า คือสิพอแล้วบัดนี้ ฮะ
เบิ่งป้ายก็ฮู้
เบิ่งป้ายก็ฮู้
เบิ่งป้ายรถ
โอ้ยล่ะสบายดีเด้อว่าแสน
ไปกู
เบิ่งป้ายก็ฮู้เพิ่นว่าข่อยว่าบ่แม่นนะข่อยว่าเบิ่งป้ายก็ฮู้เพิ่นน่ะ
เออจื้อมันไปรถไฟผู้บัดนี่ เอาไปสิ เอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดยสบายดี
ฮะ ได้ยังนี่
0264
0264
โอ้
สวัสดีเด้อ 6329
โดย ของข่อยเด้เอาของข่อยเด้
011
เนี่ย
โอ้ยังไม่ได้เห็นเลยฮะ
จื้อแล้วเราว่าจื้อแล้วว่ะ
โอ้เดี๋ยวความจำดีขนาดบัดนี้เนาะ
จำดี
ไปใส่เสื้อกูจะกับไปไปใส่เสื้อก่อน
บ่มีเชื้อแล้วเราแชร์หมดแล้วเราว่ะ
ฮะ
มาแล้ว
ข่อยเลยเห็นเราตุ้มแพ้
อ๋อแช่ก๋วยแก้บ่ใช่
ใส่เสื้อน้องเลยเนาะ
ข่อยกายไปแล้วเราข่อยเดียวน้ำแวน
หามึงดูหามึงหามึงเสื้อไปเสื้อก่อนฮะ
ว่าแสนข่อยกายเราคนเดียวเห็นไหมคือรถบ่แสนเดียวเห็นเจ้ายืนเอ้าข่อยกายข่อยว่า เอามาเบิดแล้วบ่
พอแล้วพอแล้วบาดนี้นะ
โอ้
พอแล้วสบุญเลย
ข่อยว่าข่อยกายเบิดรถ ข่อยเดียวเห็นจุ๊บเจ้ายืนเอ้าบ่แสนอันนั้นว่า ไผว่าต้าตัวนั้น
บอต้าหาบอต้าเก้ซอ้ย
โอ
คือสิก็พอแล้วแหละบาดนี้นะ
ยังเท่าทั้งหัวแล้วว่ะ
ทั้งหันแล้วก็กับ
ครับ
เอามาเฮ็ด
ข้างหน้าประตูแน่เนาะ
ทั้งหน้าอย่างสอบแซมมันก็มีนักอยู่แล้วนะ
เออซ่อมแซมบ่อนมันห่างเนาะ
ก็โอเคแล้วบาดนี้
เอาซั่น
ใช่ป่ะ
ใส่หานุ่งได้โอ้เรานุ่งเสื้อแขนยาวว่ะนี่
เสือเงา
เออจังซั่นแหละนี่ว่าเสื้อแซ่เบิด
ลงซ้ายมือนี่ลงซ้ายมือ
แต่มือบ่
ทางพี่บ่ทางพี่ว่าสายมือ
แม่
<laughs> ถ้าคนครัวมือได้หรอบ่
ก็ไปเทศตัวนั้นเด้วาน
เออโอ้
แบกบ่น่ะ
โอ้
เฮ็ดผู้เดียวด้วยเนาะ
ที่เบาดีเนาะเจ้าเนาะ
พอรักนึงได้วัน
เออดักหนึ่งลงมาบ่สิงมาคนไม้ซอยเพิ่น
โดยสวัสดี
สบายดี
เพราะว่าอะไรได้ยังตามมันหลัง
เฮ้ย แล้วบ่เลย
ฮะ
ยืนสำราบเลย
เอามาว่านี่ยืนจุฬาบ่เนาะ
ปอ
เก่งอะไรติ เก่งอะไรเนาะ
สบายดีเด้อ
เด้อ
เอ้ย
สวัสดีเด้อเวียดเด้
เอาลงไว้หม้อนี่จังได๋ก็ยังสิได้
อ
ใกล้
ไปดิ
เสียบพุ่นให้แล้วลูกบ่เสียหรือว่า
ถอยมาอีกเลยบ่แสนยามมาพี่
ได้แล้วนี่
มาฮอดกกจิกนี่นะ
โบกให้ดอกเอ๊ะเอ๊ะมานี่
แม่นๆๆเอามาป้าไว้ตรงนี้เนาะ
เออ
หม้อนี่ ถอยดังกันว่านี่อีกนิดนึง
ถอยมาฮอดกกจิกหน่อยนี่
เจ้าบ่ได้มีอะไรมันได้บัดนี้เจ้าต้องเบิ่งแว่นได้ดิ
โอ้ยเนี่ยแล้วเพิ่นน่ะเซียนแล้ว
ตัวเบาสิง
อยากกินกับตำเท่านั้น
กายมา
ตัวรอแท้
เห็นอยู่ว่าลงคลองน่ะรถใหญ่
รถไฟลง
อ๋อต้นไม้มุนเบิด
บ่อนไหน
เฮ้ยเห็นแต่ว่านนี่พุ่น
ว่านี่
เออ เขายังบ่ได้มืออยู่ห่ะ
ค่อย
ใกล้สิฮอด
บ่
ทางแวนี่แล้ว
เออข่อยว่าเขาจอดได้นะ
โอ้ย
บ่จนเบี้ยวเนาะ
โอ้ข่อยว่ารถไปฉันคือลงจอดอยู่หั่นข่อยว่า
พอมุนแต่แถวอยู่
บ่แสนบ่สิงลงโบกรถให้บ่แสนด้วยฮะ
บอกบ่ได้เราบอกกี้นี่นี่มาตำหัวเลยว่ะ บ่ต้องย่านดอกคันข่อยถอยอันบ่รับประกัน
อ่ะคืนหน่อยนึงอ่ะคืน
นอกขึ้นนอก
เออมา
ตรงไปตรงไปกระจกกระบอกลงเนาะ
พอแล้ววะ
ยังหลายยังหลาย
โอ้
โอ้แว่นแว่นแว่น
คืนคืน
กินได้ผัดกกจิกน้อยหนีบได้อ
ได้อยู่
พอแล้ว
เราสิเปิดประตูบ่ได้เล็กหน่อยนี่
แม่น พอ
ไปไป
เอ้าญาติไขว่ากระตูบ่ได้เนาะ
เออพอ
กระตูบ่ได้กินนี่
แม่นได้เขาเอาเชียงใหม่ก็บ่ได้
เชฟเฟอร์เอาดิให้หมู่โบกกันบ่เปิด
คันว่าไอ้ข่อยอันถอยนี่เรียบร้อย
ห้องใช่เออได้ยินอยู่บ่
เห็นอยู่
ละเห็นอยู่เนาะ เพิ่นกะเกลักหัวมาเห็นยังไง
เออคือรอได้บ่ดิ
เออเนาะ
อารมณ์ดีแท้มื้อนี้
ปอใหญ่ดีไอ้สิเฮ้ย
เอาไว้หัว
โอ้ยนี่ว่าสิงเราจับเบรกรถ
นี่น่ะ
นี่ไว้นี่ไว้นี่
ไว้เท่านี้เท่านี้เดี๋ยวเราเฮ็ดห้องน้ำได้บ่
เด้อ
เออเพิ่นเฮ็ดง่ายบ่เพราะว่าเฮา
โอ้ยบ่แน่ได้ยังคนข้าคน
ลองเป็ดให้กันเด้อเด้อให้บ่แสนทับก่อน
ไปดึงก่อน
บ่ได้ไว้บ่หม่องใกล้โลกก็ได้ครับ
ระวังแปดเด้อระวังแปดเด้อบ่สิงเด้อ
ไว้ตรงนี้เด้อไว้ตรงข้างๆว่าเวียด
เด้อ1 2 3
สอง
ก็ไว้สิเป็ดเองเด้อเป็ดหน่อย ไป
กำลังใหญ่ดิ ไปดึงมาเลยเดี๋ยวบัดนี้ไปจับกัน
ตัวนี้ไม่ย่อนี่เนาะ
เอาหนึ่งสองสามฮึบ
จำนี่รัก15,000แล้ว
ไม่ย่อกะไม่ย่อกะดีนะ
โอ้
เรื่องเห็นละหัวน่ะ บ่ได้นั่นไหนไม่พวกนี้น่ะ
บ่ได้พอใด
บ่ได้พอได้ไหมแบบนี้น่ะ
มอดบ่กินบ่
มอบ่กินเอาหนึ่งสองสาม
มันขมเด้ ไม่ย่อมันขมเด้ไม่ย่อน่ะ
เอาเอาเอา เอาจับดี
บ่สิง มาใกล้ชอดเดี๋ยวเจ้าเฮ็ดวางแผนรถ ป้าก่อนบ่แสนรถแล้วนับหนึ่งเจ้าทิ่มปึ้งรถเด้อ
<laughs>
วางแผนกันไว้แล้วเฮา
ดีดข้างแล้วพอแห้งนะเนาะ
เอาหนึ่งสองสาม
แม่นุ่นว่าตอนไปยิ้มคือบ่ได้โกนะ
เนี่ย
มามื้อนี้คือยิ้มบ่
<laughs> แม่นบ่พ่ออานนท์ดิ
เออ
ว่าจำนี่รัก15,000ก็พอ
หนึ่ง
โอเคอยู่นี่
สอง สาม
รักเท่าใดก็นี่นะ
15แล้วว่าตามจ้ะ
มีเช้า
อันนั้นว่าจำนี่นะ
ตัวใหญ่สาว
นายเช้า
โอ
จำนี่
้
ทำนี่น่ะ15
อืม
ตัวนี้15,000
15,000
ตัวน้อย 15
แต่ว่าเขาเอาปนกันนะครับว่าจะเอาแต่รักไงแล้วก็มันก็แก่มามันเป็นนักโคตร
เอามาไว้แบบสลับกันเนาะ
สลับกัน
นักผู้พังแม่กับปานนั่น
น้อยแน่ใหญ่แน่
นักผู้ย่อขึ้นรถในกับปานนั่น
โอ้เราเอา
ป้าผู้เก่งแท้นะ
อ๋อโธ
อื่ ม
เนี่ย
ร้อยแท้เฮ้ย
โอ้ยรอเด้อวานนี่ก็เราก็ย่อ
เด้อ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 
ตอนนี้เราจับแลนแล้วเลยนี่
บ่
เฮ้ย
ยิงเข้าบัดนี้เนาะ
<laughs>
เอาสิเนาะย่อเข้าเว้ยหนึ่งสองสาม
โอ้แค่เดียวก็ได้
อ๋อโธ่
คักคักคัก
นอนดีเนาะ
จะได้งามๆไปเลย งามอยู่บ่บ่สิงไอ้หัวนี่ งามอยู่บ่
งามอยู่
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 งามเนาะ
นึกว่า บ่งามนะ
บ่งามแค่คือได้เนาะ
โอ้บ่
บ่งามเจ้า
<laughs>
แก้ได้ข่อยให้เราไปส่งเองบัดนี้
แบกไปชงเด้อ
ให้เราไปช่วงนี้
แบกแบกแบกรถดิ
ให้เราไปส่งเองได้ก็ว่าบ่งาม
ถ้าบ่งามเจ้าแบกไปชงอาจารย์
ข่อยบ่ได้ไปส่งเองได้
ขนาดมาบ่บัดนี้
ขนาดมาได้บัดนี้ว่าเนาะ
เออเนาะเห็นรถไอ้นี่แล้วว่าตัวนี้แหละแตก มันถลายใส่โตบ่
จักแล้วมันมื่นบ่จักบ่
ดี
มันมื่น
มันสะบัดแท้บางเทื่อ ลักไก่ลักหัวนี่เอาไว้มื่นใส่เท่าใด
เออ เจ้าก็เห็นอยู่บ่เอ้ย
บ่ยังบ่เห็น
บ่เห็นในคลิปลุงเฮิมบ่หรือว่าเราเอาลงในเพจ
บ่ มีแต่ของข่อยแหละตอนน่ะข่อยถอยตามลักหัว
ให้เจ้า นั่นน่ะเด้อ เอาไปเวงออกน่ะเด้อ
ของข่อยก็เคยแตกเลย
วานนี่ข่อยก็เอามาจอดนี่ได้วานนี่ก็มันโฮมได้
บ่
มัน
บ่ต้องกินข้าวแลงแล้วบ่ เราบ่ได้กินจักมื้อข้าวเช้านะ
คือว่าแล้วใส่ตันช่วงนี้เนาะ เช่าใส่ตันนะบ่เดี๋ยวนี้
เยี่ยม
<laughs> เรียกใส่ตันเหรอวะ
<laughs> เราบ่อยากเด้
ตัวละสิบอกตัวละสิบอก
มาเด้อ
ระวังได้ ปกจิกน้อยไผบ่จับให้เราบ่นะ
มารถมารถ
พิวิทย์บ่ บ่สิงแล้วกู้ผ่าตัง เออ
ได้อยู่ได้อยู่โอ้เราไม่โกแล้ว พอพอพอโอเคโอเค
พอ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 แล้วพอแล้ว
เป็นเติร์ดบัดนี้
เอา
ขึ้นเทิงว่าสิง
เนี่ยนะระเบิดได้นะ
<laughs>
ว้า
โอ้โธ่ตัวนี้มีแต่เสาใหญ่เนาะตัวนี้
คือกัน
ว่า
ทับกันเป็นคัดเลือกทับกันเลย
สลับคือกัน
กันบ่
ไม่ที่ผู้มอไอ้เนาะ
แล้วก็ไม่ขึ้นแล้วจ้ะ
ไม่เก่งบ่
เฮ้ย
ปลาน้ำมันหลายว่าจะบ่ยอมมอดนี่ ว่าตา
ฮะ
น้ำมันหลายว่าจะบ่ยอมมอดนี่
เอาก็บ่อยากว่ากับเพิ่นหลายเพราะ
เนาะ ว่าอยู่มากันเติมมูละ
ไม่
50,000 ก็บ่
น้
หมอ
แสนกิน
ำมันสิขึ้นลิตร20,000อะไรยังบ่
เด้บ่ได้เป็นไม่เค้งไหน
เนาะ
ไม่บอกชีวิตหมอ
แล้วไม่เค้งมันจะ เป็นสีอีกสีนึง
ไม่ชีวิตหมอ
บ่สิฮอด 20,000เลยเอ้ย
เหลืออีก อันเท่าไหร่บุเหลืออีก60กีบบ่
ยังน่ะ
น้ำมันได้ค่อยว่าน้ำมัน ถูกบ่เจ้าเปิดรถไว้ว่ะ
ไอ้โอกาสย่อช่วยบ่สิ
เอาไปสิ เอาเพิ่มพลัง
อ๋อเนาะน้ำมันรถจักรนี่ยันฮอด
พลังก่อน
ไปก็ได้
แล้วเนาะ
พอใส่นี่ไปก่อนก็ได้
เหลืออีก 60กีบบ่ฮอดอัน 20,000ข่อยเบิ่งเช้านี่
บ่ วิท20,000
เฮ็ด20,000
เอาเติมก่อนเติมก่อน
เดี๋ยวก่อนจะย่อ
เดี๋ยวก่อน
มีรุ่นโชคอยู่ว่ะ
เจ๊แล้ว
ขยับกันบ่
มีรุ่นโชคอยู่ว่ามึงด้วย
โอเค ขยับกันบ่ได้
ฉันได้ตบก้นละช่วงว่านะบ่สิงไง
หันหน้าออกนอกนี่กว่ากินก็ยิ้มเปื่อยๆหั
เออเนาะกินกันให้ FC เพิ่นเบิ่งแหน่
นมาทางนี้ก็ได้พี่
เออรุ่นกับเถียงกับเพื่อนผู้
ใช่เบิ่งดู
โอ้มีเหรอ
<laughs> แล้วก็ตลกได้แล้วก็เดี๋ยว
มีเยอะเนาะ เออ
บ่กินบ่เคยต้องออกกินอยู่นอก
นี่กินคือเก่าแล้วว่ะเดี๋ยวช่วยสิมากาแฟนี่แหละว่ะ
พูดแล้วกูดังเพลงไงเนาะ วันนี้มากับลูกชายบ่
เดี๋ยว
นี่บ่แม่บะ
ซื้อมากี่นะ
พวม
น้ำเทียน
อยู่เด้ใหม่บากนี่เป็นพวกอันนี้เป็นห้อมนี่
เออนี่ตัวนี้แม่บากเนาะแม่บากนี่
น้ำบาเศษโรงเรียนไม่ก่อบ่
โอ้
ไม่ก่อ
ตามประสบการณ์คุณบุญนะบ่นี่ยังไม่พวก
ไม่ขี้ซีดงอันนี้นะ
ฮะ
แม่น
แม่นบ่
โย
ป่าบ่
คาดการไปแล้ว
ไม่ยังน้ำเจ้าเขาว่าไม่บาก
ป่าบ่
แม่บากบ่ตัวนี้
แม่น
ตัวนี้ไม่
ฮะ
มันไม่ย่างบ่
ย่าง
เขาว่าไม่บากเลย
อ๋อผู้รักน้อยแท้นี่บ่จริงพูดเล่นลบยังนี่
เอาเลย มาพอสิ
ที่แหละพี่น้องเนาะขนาดไม้ขึ้นครูยังเดาบ่ถึงเนี่ย
หนึ่งสองสาม
มันบ่มีใบเด้จ้ะ
ตัวใหญ่ๆนี่เอาไว้อันมาใส่ทั้งหน้ามันสองลักเด้อเลือกใส่
บ่มีไหว
เอาไว้
นี่เด้นี่เอาใหญ่ๆนี่นะทั้งเทิงนี่
นี่บ่
มีแบกบึ้มแบกบึ้ม
แม่
แล้วใหญ่หลายอันอยู่เนาะ เออเอาไว้
แล้ว
ยังสะ
เดี๋ยวย่อไปไปเลย
จึงแบกไป
ไปไว้นี่ไว้ก่อนเพิ่นว่าไว้สองลักนะ
บ่อยากเบรกเอาลงจะลักน้อยลักสองลักใหญ่ก็ไปตู้หน้ารถไปกัน
ญาติขี้ง้อหามมันดอกติ
นั่นก็ได้
บัดเราออกไปยังถิ่มลงพุ่น
เอาลักน้อยลง
ตัวนี้บ่ ตัวนี้ครับตัวนี้บ่ตัวนี้กับตัวนี้เนาะนี่เนาะ
เอาลักน้อยลงสองลักอาจจะเอา
เลือกว่าสิงเอาตัวใดไว้ทางหน้า
เลือกเอาจริง
เอาเลยนะ
ตัวใดก็ได้
ก็ได้ บ่ได้ยากนะ
บ่สิงมาเลือกไปใจกระเจ็บบ่สิงมา
แต่การตัวนี้กับตัวนี้เนาะ
มาจะชุบขึ้นมา
เออ
ขึ้น
ไว้ข้างหน้าได้
ตัวใดก็ได้นะเราว่า
เด้อมือเจ้าเด้อ เอา
ตัวนี้
โอ้ตัวนี้ก็แจ่มกันนี่
งามอยู่เนาะแต่ก็งามดิ
อ๋อข่อย
แต่ว่านี่ก็กำลังอ้อๆนี่
เอา
กำลัง
อีกบาทนี้
เลือกว่าสิงสามอันนี้
เลือกดูชิงเอาตัวไหน
ให้ว่าสิงเลือกนะอยากฮู้
ลองเลือกมึงเอาใจตัดสินใจมึงอยู่อ่ะ ลองมือบ่ตาย
เอาตัวได้ลงสามอันนี้
อุ้ย
เอาตัวไหนเอา
เอา เบิ่งให้เราเลือกเบิ่งเอา
นี่ก็อ้อกันได้เนาะเอาเลือกเบิ่งเอา
เอาตัวได้ลง อย่าปัก
งานสิ
อย่าปัก
เนาะตามกันเบิดวัน
ปักให้เราเลือกนะ
ลั่นอยู่รอว่าสิ
เราจะเอาตัวได้ลงนะ โอ้
เอาตัวนี้ดีกว่าว่ะ
ใช่
เออ
ใช่
ล่ำไปล่ำมาเอาตัวนี้ดีกว่าแล้ว
สูงยาวขาวดีบ่อยู่เนาะสิงเนาะ
มันน้อยเด้ เรียบร้อยวันนี้
ว่ามันเฮ็ดให้แข่งเจ้าของ
มันดีได้ดีได้
เรียบร้อย
วันนี้จะกี่เจนแล้วบาท
อ่ะ
ไปอยากเปลี่ยนล้อไอ้มีปัญญาว่ะดิ
ง่ายอยู่ดิ
ห้ามห้ามห้าม
เอาลงไว้ใกล้
เฮ็ดสีห้ามห้ามเข้าหาบ่สิ
ไปถามเขาได้บ่
นี่นี่วะ
หันทางไว้แล้วยัง
อ่ะ
เขาได้ยังบ่
เดี๋ยวสิจับซอย มัดเกี้ยววะนี่เกี้ยวกับเสานี่
นี่แหละแค่บ่ที่
มันจะเย็นเอานั่งบัดฝนตกจังกู้ลงเลย เอ้า <laughs> มันพลอยเลย ได้บ่เอาตัวใหม่บ่ นี่นะเอาตัวใหม่ไง ตัวน้ำเตียงนะ
แน่นอนอยู่แล้วบ่
น้ำมัดไว้
ยังอีกเหรอยังอีก
คักปานยังบาน
โอเคบัดทีนี้ คักปานยังเนาะ
เรียบร้อยบัดนี้ เรียบร้อยแล้วก็ตัดไว้บาดนี้
เช่นเลยมีขอบใจ ขอบคุณมาต้าหลายๆเด้อมาต้าเด้อ มีแง่ให้มีบุญปันเด้อมาต้าเด้อ
แน่นี่เนาะ เอ้ย
บ่ได้กินเฮ็ดน้ำแล้วบ่แต่นี่
เบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหล้วบ่ได้ว่าแต่ว่าต้าได้อยู่มันกันนะเบิดแล้ว
เรียบร้อยเนาะโอ้จริง
โชคให้มาในร่ำให้รวยเด้อ
มักบ่สองอันนี้ไว้หน้านี่มักบ่นี่ ใจเนาะ
เออเราเลือกเองแล้วเด้
เลือกเองเลยแบบมุ้ยไผเลือกให้ได้สองรักนี่
เอาเฮ็ด
งามบ่บ่สิง อันนี้เราแยงเนี่ย
น้ำนะ
ฮะ
แม่นดีเด้อบ่จริงเด้นี่
เอาลี
เออเผื่อออกนี่ให้งาม
โอ้เอาเปลือกออกให้งามแล้วอ่ะ
เกี่ยงดึงเลยเนาะ
ไม่ยังบ่สิงเบิ่งดู เบิ่งออกอยู่บ่
เจ้าไม่ยังบ่สิงเนาะ
บ่จักแล้วเจ้าเด้บ่เวียด
โยคือเฮาว่าแหละ
<laughs> ก็บ่จักคือกันเนาะ
อันนี้นี่ไม่ย่างอันนี้
ฮะ มียัง
อ่า
ข่อยคิด
อันนี้นี่เบิ่ง
ว่าเป็นไม้ชาติดอกตัวเจ้าว่าไม้ย่างนี่ ປ້າ
โอ้ย พิสูจน์อย่างดีบาดที่นี่
ແມ່ນຫຍັງນະ?
ແມ່ນຫຍັງ?
กาบไม้
โอ้
แน่นอนโลดนี่นะ กาบไม้
ດຽວເປັນຮູ້ຈັກໄມ້ຊິດອກເນາະ ສຸດທ້າຍວ່າກາບໄມ້.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພິ່ນແກ່ຫຼັກຮົ້ວມາ ດຽວສາວບຸນຊິຂໍຕົວຈົບຄລິບກ່ອນນະ. ໂດຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍ
ແຄ່ວ່າມາ
ຄືໄມ້ມ່ວງຄັນກໍຄື
ເຮົາເສີມໃຫ້ຂ້າງມັນ
ແຕ່ວ່າແມ່ນຈັກເນາະ
ຄືຢູ່
ຄັນຜູ້ເຖົ້າເພິ່ນນະ ເພິ່ນເບິ່ງນັ້ນຈັກບໍ່ໄດ້
ບາດດຽວໂລດແລ້ວນີ້.
ແມ່ນ
ໄມ້ຫຍັງຈະບໍ່ສິງເວົ້າເບິ່ງດູ ເຈົ້າຈັກດູ
ໄມ້ບາກໂຕນັ້ນນະ
ໄມ້ບາກຕິ.
ຂ້ອຍເບິ່ງຮ່ອງມັນນີ້ ໄມ້ຍາງກາບມັນຊິເປັນເກັດເປັນເກັດ.
ໄມ້ບາກຕິ.
ອັນນີ້ມັນເປັນຮ່ອງເປັນຮ່ອງ ຄ້າຍໆໄມ້ຊາດ ບໍ່ແມ່ນ.
ພໍຈຳພວກນີ້ໄມ້ບາກມັນກໍຄືກັນໄດ໋ເນາະ.
ໄມ້ບາກໄມ້ຊາດນະຄືກັນ.
ໄມ້ບາກໄມ້ຊາດໄມ້ແຄນ ຈຳພວກ
ແມ່ນ ຄັນໄມ້ຍາງມັນຊິເປັນເກັດ.
ນີ້ມັນຊິກ້ຽງ ຈິກດົງ.
ບໍ່ແມ່ນ ໄມ້ຈິກດົງ ບໍ່ແມ່ນ.
ດຽວສາວບຸນຊິຂໍຈົບຄລິບກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າພຸ້ນແຫຼະ. ຂອບຄຸນຂອບຄຸນທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍໂຕກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໄປແລ້ວ ສຳບາຍດີ.